สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกความคิดกันนะคะว่าทำไมคนสำคัญในโลกเทคโนโลยีอย่าง Linus Torvalds คนสร้าง Linux กับ Git เนี่ย ถึงเคยพูดแรงๆ เกี่ยวกับภาษา C++ ข้อมูลที่เราจะคุยกันนี้มาจากคำพูดของ Linus เองเลยนะคะ มีทั้งอีเมลเก่าปี 2004 แล้วก็กระทู้ออนไลน์ปี 2007 ที่เขาตอบไว้นะคะ เป้าหมายของเราวันเนี้ยก็คืออยากจะทำความเข้าใจจริง ๆ ว่า เบื้องหลังคำพูดที่อาจจะฟังดูโจมตีหน่อยๆเนี่ยมันมีเหตุผลอะไรทำไมเขาถึงยังยืนหยัดใช้ C กับโปรเจกต์หลักๆ ของเขาตลอด
ครับ เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากนะ คือภาษาที่เขาใช้นี่ค่อนข้างดุเดือดเลยล่ะ แต่มันก็สะท้อนหลักการบางอย่างที่น่าคิดเหมือนกัน โดยเฉพาะกับการพัฒนาซอฟต์แวร์ใหญ่ ๆ ที่แบบประสิทธิภาพสำคัญสุด
ใช่ค่ะ งั้นเราเริ่มจากเรื่อง Git เลยไหมคะ ปี 2007 มีคนถามว่าทำไม Git ไม่เขียนด้วย C++
ครับครับ
Linus ตอบทันทีเลยเหรอคะว่า C++ เป็นภาษาที่แย่มาก horrible language นี่คือพูดแบบนี้เลย
ใช่ครับ เขาใช้คำนั้นเลย เหตุผลแรกที่ให้ไว้นี่ก็ค่อนข้างตรงไปตรงมานะ เขาเชื่อว่า C++ มันมักจะดึงดูดโปรแกรมเมอร์ที่ เขาเรียกว่าด้อยคุณภาพอะครับ
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งพอเป็นแบบนั้นมันก็ง่ายที่จะสร้างโค้ดที่เขาบอกว่าห่วยแตกสิ้นดีอะ
Total and utter crap ขึ้นมาได้
การที่เขายืนหยัดใช้ C เนี่ยมันเลยเหมือนกับเป็นการกันคนกลุ่มนี้ออกไปจากโปรเจกต์ของเขาไปในตัว
อืเป็นการคัดคนด้วยภาษาเลยนะคะเนี่ย
ประมาณนั้นครับ เขามองว่าเป็นทางเลือกเดียวที่สมเหตุสมผลสำหรับเขา
แล้วนอกจากเรื่องคนเขียนมีประเด็นอื่นอีกไหมคะ อย่างพวก library C++ อย่าง STL หรือ Boost ที่คนใช้กันเยอะ
มีครับ อันนี้ก็โดนวิจารณ์เหมือนกัน เขาบอกว่า library พวกเนี้ยแม้จะดูเหมือนมาช่วยให้เขียนโค้ดง่ายขึ้นนะ แต่มันก็นำปัญหามาด้วย
ๆ ปัญหาแบบไหนคะ
ก็ทั้งเรื่องความไม่เสถียรหรือการเอาไปใช้กับระบบอื่น หรือแพลตฟอร์มอื่น ๆ ยาก not portable แล้วที่สำคัญคือพอเกิดบั๊กหรือปัญหาขึ้นมาเนี่ย การ debug การแก้ไขมันเจ็บปวดมาก สร้างความปวดหัวสุดๆ
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งในโปรเจกต์อย่าง kernel หรือ Git ที่ต้องรันบนสารพัดฮาร์ดแวร์ แล้วก็ต้องการความเสถียรมาก ๆ เนี่ย การไปพึ่งไลบรารีข้างนอกที่ซับซ้อนมาก ๆ แบบเนี้ยLinus มองว่าเป็นความเสี่ยงที่รับไม่ได้เลยครับ
เข้าใจเลยค่ะ แล้วเรื่องที่ C++ มันเด่นเรื่อง abstract ใช่ละค่ะ การสร้างแบบจำลองนามธรรมอะไรพวกนี้เขามองว่าไงคะ
อันนี้ก็น่าสนใจครับ เขามองว่ามันเป็นจุดอ่อนซะงั้นเลย เขาเรียกว่าเป็นโมเดลการเขียนโปรแกรมแบบนามธรรมที่ไม่มีประสิทธิภาพนะครับ
ไม่มีประสิทธิภาพ
ใช่ครับ คือการเขียนโค้ดที่มันซ่อนรายละเอียด low level มากเกินไป ทำให้เราคุมประสิทธิภาพจริง ๆ หรือเวลาแก้ปัญหาลึกๆ มันทำได้ยาก และถ้าเกิดว่าไอ้ abstraction ที่ออกแบบไว้ตอนแรกมันไม่ดีขึ้นมาเนี่ยการจะกลับไปแก้โค้ดทั้งหมดที่มันผูกกับ object model นั้นไปแล้ว มันยิ่งเป็นเรื่องใหญ่เลยครับ
อ๋อ ค่ะ ซึ่งสำหรับ Git ที่แบบว่าความเร็วคือหัวใจหลักเลย การต้องมาติดกับ Object Model ที่อาจจะซับซ้อนไปหรือมี Overhead แฝงอยู่มันก็คงไม่ work
ถูกต้องครับ เขาถึงขั้นบอกว่า ไอ้ที่คนอื่นเรียกว่าข้อดีของ C++ เนี่ย ในมุมมองของเขามันคือความผิดพลาดครั้งใหญ่ a huge mistake เลยนะ
โห
การใช้ C เนี่ยมันบังคับให้โปรแกรมเมอร์ต้องเข้าใจจริง ๆ ว่าข้างล่างมันเกิดอะไรขึ้น ไม่ใช่ไปสร้างสิ่งที่เขาเรียกว่า Object Model งี่เง่า Idiotic Object Model ครับ ขึ้นมาครอบไว้
แรงตลอดเลยนะคะเนี่ย
ครับ เขายังยกตัวอย่าง Monotone ด้วยนะ ซึ่งเป็น Version Control อีกตัวที่เขียนด้วย C++ ใช้เทคโนโลยีดูดีเลย มีฐานข้อมูล มี library เชิงวัตถุ แต่ Linus สรุปผลลัพธ์ว่าคือ ความเละเทะที่ดูแลรักษาไม่ได้
ชัดเจนมากค่ะ ทีนี้ถอยกลับไปดูฝั่ง Linux kernel บ้าง อีเมลปี 2004 เขาบอกว่าเคยลองใช้ C++ กับ kernel แล้วเหมือนกัน
ใช่ครับ ลองตั้งแต่ปี 1992 นู่นเลย แล้วเขาก็สรุปไว้เลยว่าเป็นความคิดที่โง่เง่าสิ้นดี
โอ้โห ทำไมล่ะคะ สำหรับ kernel มันมีเหตุผลเฉพาะกว่า Git อีกไหม
มีครับ เฉพาะเจาะจงกว่าเดิมอีก อย่างแรกเลยคือ Compiler C++ สมัยนั้นนะ แล้วก็อาจจะในมุมมองเขาถึงปัจจุบันด้วย มันยังไม่น่าเชื่อถือพอสำหรับงานระดับ kernel ที่มันสำคัญมาก ๆ อย่างที่ 2 คือระบบจัดการข้อผิดพลาดของ C++ หรือที่เรียกว่า exception handling อะนะครับ
ค่ะ
คือ kernel ต้องการความแน่นอนสูงมาก ต้องการควบคุมทรัพยากรได้หมดจด อย่างเรื่องการคืนหน่วยความจำเมื่อเกิด error เนี่ย C++ มันทำให้การันตีตรงนี้ยากขึ้น
หมายความว่าภาษาที่มันพยายามจะซ่อนๆเรื่องการจองหน่วยความจำอย่าง C++ มันเลยไม่เหมาะกับ kernels ที่ต้องจัดการเองหมด
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย kernel ต้องการ control ทุกอย่างแบบเป๊ะๆ การที่ภาษามีกลไกจัดการ memory อัตโนมัติ หรือซับซ้อนซ่อนอยู่เนี่ย มันกลายเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีสำหรับงานแบบนี้ แล้วก็ยังเสริมอีกว่าไอ้การเขียนโค้ดเชิงวัตถุดีๆ อย่างในระบบไฟล์เนี่ย จริง ๆ มันก็ทำได้ใน C นะ ไม่เห็นต้องไปพึ่งสิ่งที่เขามองว่าเป็นความห่วยของ C++ เลย
อืเหมือนกับว่า C มันให้พลังในการควบคุมเต็มที่กว่า ถึงแม้จะต้องเขียนเยอะกว่าก็ตาม
ถูกต้องครับ มันเป็นการแลกเปลี่ยนที่เขาเลือก เขาต้องการความโปร่งใส การควบคุม แล้วก็ประสิทธิภาพสูงสุด มากกว่าความสะดวกสบาย หรือฟีเจอร์หรูๆ ที่ C++ มีให้ สรุปคือจุดยืนของ Linux เนี่ย มันมาจากประสบการณ์ตรงเลยครับ กับการทำระบบใหญ่ ๆ ที่ซับซ้อน และต้องการ performance สูงมาก ๆ อย่าง Linux กับ Git ซึ่ง C มันตอบโจทย์เขาได้ดีกว่า
ชัดเจนมาก ๆ เลยค่ะ สรุปเหตุผลหลัก ๆ ก็คือเรื่องคุณภาพโปรแกรมเมอร์ เรื่องปัญหาจาก Library ประสิทธิภาพ abstraction แล้วก็ความไม่เหมาะกับงานระดับ kernel เป็นหลักเลยนะคะ ถึงแม้ภาษาที่เขาใช้จะ ดุเดือดไปหน่อยก็ตาม
ครับผม แล้วก็อาจจะทิ้งท้ายเป็นคำถามให้คิดกันต่อเล่น ๆ นะครับว่า มุมมองพวกนี้ของ Linux เนี่ย มันมาจากช่วงปี 2004 ถึง 2007 ก็เกือบๆ 20 ปีแล้ว
นานเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ ภาษา C++ เองมันก็พัฒนาไปเยอะมาก ทั้งมาตรฐานใหม่ๆ ความสามารถคอมไพเลอร์ก็ดีขึ้นเยอะ คำถามคือถ้าเกิด Linus มาให้ความเห็นณวันนี้เลยเนี่ย ไอเหตุผลเดิมๆของเขามันจะยังเหมือนเดิมไหม หรือมันอาจจะเปลี่ยนไป หรือยิ่งตอกย้ำความคิดเดิม เพราะวิวัฒนาการของ C++ ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ
น่าคิดจริง ๆ ค่ะ
ครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจให้ลองเอาไปขบคิดกันต่อดูได้ครับ